สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับ อยู่กับผมนะบาสเดินป่าพาหลอนครับพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่งผมก็ได้ดูคลิปพี่เบิร์ดนะ ก็คือเขาได้เกิดการทะเลาะกับ องค์หญิงนะพี่ๆเพื่อน ซึ่งวันนี้ผมก็จะไปคุยกับองค์หญิง หรือไปช่วยพี่เบิร์ดง้อท่านองค์หญิงนะครับ ไม่รู้ว่าพวกเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร ผมก็จะลองไปถามองค์หญิงดูด้วย แล้วก็ช่วยพี่เบิร์ดง้อองค์หญิงด้วย ไม่รู้ว่าองค์หญิงตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วแต่ที่ผมเห็นนะ ตอนเมื่อเย็นนี้ก็คือองค์หญิงแกได้อยู่ตรงบ้านล่างนะพี่ๆเพื่อน ก็ก่อนที่จะไปผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปพี่ๆเพื่อน ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปกันดีกว่า อย่าเสียเวลาเลยไปครับ ไปครับพี่ๆเพื่อน เราก็จะไปฟังเหตุผล เรื่องที่องค์หญิงได้ทะเลาะกับพี่เบิร์ดนะ แต่แล้วก็ท่านองค์ราชานะ เขาได้มาส่งองค์หญิงละเมื่อเย็นนะพี่ๆเพื่อนครับ ท่านองค์หญิงครับ
ว่าไง
เดอะเพลครับ ท่านองค์หญิงครับ
ว่าไง
ท่านเป็นเป็นไรกันครับถึงได้ทะเลาะกับพี่เบิร์ดครับ
ข้าแค่ไม่พอใจเบิร์ดนิดหน่อย
อะไรนะครับ
ข้าไม่พอใจเจ้าเบิร์ดมันนิดหน่อย
อ๋อครับ ท่านองค์ราชาได้มาส่งองค์หญิงแล้วเหรอครับ
ใช่
แล้วท่านกินอะไรมายังครับ
กินมาแล้ว อันที่จริงข้าอยากอยู่เมืองลับแลสักพัก แต่ท่าน
แต่ท่านองค์ราชาได้มาส่งเหรอครับ
ใช่
ท่านก็ ลองไปคุยดูกับพี่เบิร์ดนะครับ ก็ ค่อยๆเคลียร์คุยกันก็ได้ครับ
ได้
แล้วตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่ไหนเหรอครับ
ตอนนี้ข้าไม่รู้ ข้าเพิ่งกลับมาถึง
อ๋อครับ
ก่อนเจ้าจะมาหาข้า ท่านพ่อมาส่งข้าสักพักแล้ว แล้วท่านก็เดินกลับไปแล้ว
อ๋อครับ แล้วท่านองค์ราชาได้บอกอะไรไหมครับ
ท่านพ่อข้าไม่ได้ว่าอะไร
ก็ ผมก็จะช่วยพี่เบิร์ดแบบ ง้อท่านองค์หญิงนะพี่เพื่อนก็คือทางทางพี่เบิร์ดแล้วก็องค์หญิงก็ ทะเลาะกันเหมือนท่านองค์หญิงจะไม่พอใจพี่เบิร์ดเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ผมได้ดูผมได้ดูคลิปพี่เบิร์ดไปก็ผมเห็นพวก องค์หญิงแล้วก็พี่เบิร์ดทะเลาะกันหนักถึงกับตบตีกันเลยเหรอครับ
ไม่ได้ตีกัน แค่ผลัก
อ๋อครับ แล้วท่านกินอะไรมายังครับ
กินมาแล้ว มาหาข้ามีอะไรจะพูดหรือเปล่า
พอดีผมมา ช่วยพี่เบิร์ดง้อท่านองค์หญิงครับผมเนี่ยผมก็ไม่อยากให้พวกท่านแตกแยกกันครับ ผมเห็นพวกท่านก็แบบ รักกันแล้วก็ช่วยกันทำ ขายของอย่างเงี้ยก็แบบผมก็น่าสงสารพี่เบิร์ดนะ ตอนนี้พี่เบิร์ดก็แบบผมเห็น เมื่อเย็นนี้ไปร้องไห้ที่ไหนผมก็ไม่รู้ครับ เหมือนเขาจะไม่อยากให้องค์หญิงไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ พรุ่งนี้องค์หญิงก็ลองไปเจรจาดูกับพี่เบิร์ดก็ได้ครับ
ได้เดี๋ยวให้มาคุยเอง เดี๋ยวให้เจ้าเบิร์ดมาคุยเอง ข้าไม่ได้รู้สึกโกรธแล้ว
อ๋อครับ ให้ผมโทรหาพี่เบิร์ดให้มาป่ะครับ
ไม่เป็นไร เจ้าแค่ไปบอกเจ้าเบิร์ดว่าข้ากลับมาแล้วก็พอ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ แล้วคืนนี้ท่านองค์หญิงจะนอนตรงไหนครับจะไปขึ้นไปนอนกับพี่เบิร์ดหรือ จะ นอนตรงนี้ครับ
ข้าจะนอนที่นี่แหละ
อ๋อครับ ก็ผมก็จะให้พวกท่านคุยกันดีๆนะพี่ๆเพื่อนก็คือไม่อยากให้พวกเขาแตกแยกกันนะครับ <coughs> แล้วองค์ราชาจะมาอีกตอนไหนครับ ท่านองค์หญิงพอจะรู้ไหมครับ
ท่านพ่อข้าไม่ได้บอกอะไร
อ๋อครับ องค์หญิงก็ทำตัวสบายๆได้เลยนะครับ ก็คือเหมือนองค์หญิงก็จะเครียดๆหน่อยนะพี่ๆเพื่อน ท่านก็ขึ้นไปนอนกับพี่เบิร์ดก็ได้นะ เพราะตรงนี้อากาศมันเย็นนะครับ
ไม่เป็นไรข้าอยากนอนที่นี่แหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวผมจะให้พี่เบิร์ดลงมาง้อท่าน เลยครับ เดี๋ยวผมจะ บอกพี่เบิร์ดให้ครับ ในค่ำคืนนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวผม ก็จะนั่งคอยดูอาการขององค์หญิงไปเรื่อยๆนะพี่ๆเพื่อนจะคอยดู องค์หญิงไปเรื่อยๆนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับ แล้วองค์หญิงกลับเมืองลับแลตอนกี่โมงครับ
กลับไปเมื่อเช้า
อ๋อครับ ผมว่าองค์หญิงกลับไปเมืองลับแลนี้ผมว่าท่านองค์ราชาคงตกใจแน่เลยว่ามาทำอะไร ใช่ไหมครับ
ท่านพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร ท่านพ่อไม่ได้พูดอะไร
อ๋อครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พี่เบิร์ดด้วยนะว่าจะง้อท่านองค์หญิงสำเร็จหรือเปล่าพี่พี่เพื่อน ถ้าใครคิดว่าสำเร็จกดหนึ่งใครคิดว่าไม่สำเร็จกดสองมานะพี่พี่เพื่อนครับ
ถ้าเจ้ากลับบ้านเจ้าบอกเบิร์ดด้วยว่าข้ากลับมาแล้ว ข้าจะข้าจะรอเจ้าเบิร์ดอยู่ที่นี่
ได้เลยครับท่านองค์หญิงครับ
เจ้ามีอะไรจะพูดกับข้าอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ถ้าไม่มีข้าจะพักผ่อนแล้ว
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบอกพี่เบิร์ดให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบอกพี่เบิร์ดว่าองค์หญิงเขาได้มาแล้วนะพี่พี่เพื่อนครับ เบิร์ด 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 องค์หญิงมาแล้วองค์หญิงมาหา ลงไปหาองค์หญิงหน่อยเขาบอก เร็วเขาบอก
อ่า
เขาบอกเร็วๆเลย
ทำกับข้าวอยู่
พี่เพแน่
รอไปก่อนจะตามไป
โอเค
องค์ราชามาส่งแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่เบิร์ดตามลงมา องค์หญิงครับ ผมได้ขึ้นไปบอกพี่เบิร์ดให้แล้วครับเดี๋ยวพี่เบิร์ดเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาตามลงมาครับเขาทำกับข้าวอยู่ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับท่าน
อะไรบาส
องค์หญิงมาหา ไหนนู่นเขานอนอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหม
องค์หญิงครับ
ก็ เดินก็
องค์หญิงครับ
ว่าไง
องค์หญิง
เฮ้ย
องค์หญิงให้โกรธผมแล้วเหรอ
อายก่อนแล้ว
เหมือนองค์หญิงจะให้โกรธผมแล้วนะครับพี่พี่ ผมปล่อยไก่ไปแล้วนะ แล้วองค์ราชาไปไหนองค์ราชามาส่งใช่ไหมบาส
ใช่
ท่านพ่อข้ากลับไปแล้ว
องค์ราชากลับไปแล้วเหรอครับ
ใช่
องค์ราชาก็ได้กลับไปแล้วนะครับพี่พี่คือองค์ราชามาส่งใช่ไหมครับองค์หญิง
ใช่
คือผมดีใจสุดขีดเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกินข้าวกันดีกว่าองค์หญิงผมทำกับข้าวไว้อยู่ผัดผัก
เจ้ายังไม่อาบน้ำเหรอ
ผมยังไม่ได้อาบเลยตั้งแต่เย็นแล้ว
แล้วทำไมไม่อาบ
ผมทำกับข้าวอยู่ไปครับ บาสไปพาองค์หญิงไปกินข้าวดีกว่า
ข้ากินมาแล้ว
องค์หญิงกินไปแล้วเหรอ
เออ ข้าขอรออยู่ที่นี่แหละเจ้าไปกินข้าวเลย
ครับพี่วินเพื่อนก็คือผมกับพี่เบิร์ดก็จะขึ้นไปกินข้าวแล้วนะพี่วินเพื่อนครับ
ใช่ครับพี่พี่ เดี๋ยวดูอ่ะตอนนี้องค์หญิงก็จะนำไปกินข้าวด้วยนะพี่พี
ก็คือ
เอฟ ซี
ครับ ก็คือ ก็ได้เกิดการหิวข้าวใช่ไหมเบิร์ด ก็โอเคพี่วินเพื่อนขออนุญาตขึ้นไปกินข้าวก่อนนะโอเคครับไว้เจอกันครับ ก็โอเคครับพี่วินเพื่อนครับ ก็คือตอนนี้นะผมก็ได้เดินขึ้นมาถึงบ้านแล้วนะครับพี่วินเพื่อน ก็คือตอนนี้พี่เบิร์ดกับองค์หญิงก็กำลังที่จะกินข้าวนะ แต่องค์หญิงก็กินมานิดๆหน่อยๆแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าแกกินเยอะหรือกินน้อยก็คือผมก็ได้คุยนะ ได้คุยกับพี่เบิร์ดก็นิดๆหน่อยๆเขาก็ได้ทะเลาะกันเพราะเรื่องไก่ที่พี่เบิร์ดได้มัดไก่นะครับ ก็เหมือนองค์หญิงแกอาจจะไม่ชอบนะ เรื่องเขาได้มัดไก่นะพี่วินเพื่อนหรือพี่เบิร์ดมัดไก่ เหมือนมันทำร้ายสัตว์อย่างเงี้ยพี่วินเพื่อนพี่เบิร์ดก็เลยจึงต้องปล่อยไป ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นแรงใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ